สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ comp ในเกม TFT Journey นะครับที่เป็นทีมเน้นการผ่านด่านนะครับเรียกว่าเป็นทีมสำหรับการผ่านด่าน AFK เลยนะครับเป็นทีมที่เก่งมากๆหลายคนเนี่ยเอาทีมนี้ไปเล่นผ่านด่าน AFK แบบได้ไกลมากๆนะครับเป็นทีมเรียกว่าเป็นทีม End Game เลยได้เลยนะของด่าน AFK นะครับเพราะว่าก่อนอื่นเลยนะครับทีมเนี้ยสามารถเล่นผ่านด่าน AFK ได้แบบ End Game เลยนะครับคือคุณไม่จำเป็นต้องมีแสงมืดไม่จำเป็นต้องมีตัวตู้ raid ไม่ต้องใช้เมย์ด้วยนะครับเพราะงั้นทีมนี้เป็นทีมที่สายฟรีอ่ะเข้าถึงได้ทำได้นะครับตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมาจากการที่คุณเปิดตัวดำเปิดตู้ตั๋วจดหมายขาวแล้วก็บางตัวก็แลกจากใน shop ได้นะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นทีมนี้นะครับเป็นเอรอนคาโรลิน่าปู่อาเดนแล้วก็อัลมัสนะครับแล้วก็โลแวน ตัวละครพวกนี้หาได้ง่ายมากๆนะครับโดยที่ก่อนอื่นนะครับอันเนี้ย ผมแนะนำคนที่เพิ่งมาเล่นหรือเล่นได้ไม่นานเปิดตัวละครได้ไม่เยอะนะครับ ก็ถ้าคุณวางแผนว่าคุณจะมา end game ด้วยทีมนี้นะครับก็ต้องเลือกตัวตู้ต้องเลือก wishlist ในตู้ดีๆนะครับอย่าพลาดแบบผม นะครับอย่างแรกเลยนะครับตัวสีม่วงในไวเดอร์ต้นไม้เนี่ยต้องเลือกนะครับตอนแรกผมเลือกดาเมียนไป เพราะว่าดาเมียนได้ใช้ใน PVP ใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ถ้าคุณแบบเติมระดับหนึ่งอะไรเงี้ยคุณจะมีตัวละครใน PVP ที่แบบมันเล่นได้อยู่ละนะครับซึ่ง PVP อ่ะผมมองว่ามันเป็นจุดรองกว่า AFK นะครับก็อย่าง AFK เนี่ยเลือกคู่นี้เลยนะตัวสีม่วงนะครับเลือกคู่นี้เลย คุณจะได้ทำทีมได้ง่ายมากขึ้นนะ ตัวสีม่วงเลือกคู่นี้ส่วนตัวทองก็เลือกเป็นเอรอน1ตัวนะครับแล้วก็อาจจะเป็นฟอร์เบลก็ได้นะ แต่ว่าเน้นว่าต้องเป็นเอรอนนะครับ เสร็จแล้ว ตัวตู้นี้ตู้เนี้ย บางคนอาจจะแบบเติม35บาทได้โลแวนมาแล้วผมพอละอะไรเงี้ยแต่ว่าโลแวนเป็นตัวที่ใช้ได้ยัน end game นะครับนอกจากโลแวนจะใช้ได้กับทีม CC ทีมนี้โลแวนยังสามารถเอาไปใช้ได้กับทีม OD ทีม summon ได้ด้วยนะเพราะงั้นโลแวนเป็นตัวที่ เก่งตั้งแต่ต้นเกมไปจนถึง end game แต่โอเคแหละ ตัวของโลแวนเนี่ยอาจจะดู drop ลงไปนิดนึงในช่วงกลางเกมที่แบบคุณแบบเปิดตู้ raid มาคุณมีเมมาแบกอะไรเงี้ยโลแวนอาจจะดูแบบไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่แต่ว่าในช่วง end game เนี่ยโลแวนเป็นตัวที่สำคัญมากๆนะครับ ก็เลือกประมาณนี้ไปเลยก็ได้นะสำหรับ2ตัวนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ ป้าคาโรลีน่านะครับก็สำคัญแล้วก็ปกติแล้วเราก็จะเลือกเป็นทอรานอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเลือกคู่กันตรงนี้คือทอรานเนี่ยสามารถแทนต้นไม้ได้ถ้าเกิดทอรานแบบเลอเลือดบวกนะครับเลอเลือดบวกปลดอาวุธและสามารถพอใช้แทนต้นไม้ได้บ้างนะครับแต่ว่าต้นไม้ก็ยังดีที่สุดอยู่ดีนะครับ แต่ว่าก็เลือกประมาณนี้นะ ส่วนตู้นี้ ตู้เนี้ยก็คือตอนแรกๆจริงๆผมไม่แนะนำให้ตู้นี้เลือกแบบประมาณนี้เท่าไหร่นะตอนแรกเราก็คงเลือกแบบเป็นทอราน เป็นตัวนี้ นะครับแล้วก็ เลือกเป็นสโมกกี้อะไรแบบนี้มากกว่าอยู่แล้วเนี่ยต้นเกมเราจะเลือกประมาณนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอเราเปิดจนมีตัวใดตัวหนึ่งเต็มเช่นทอรานผมตันและสโมกกี้ผมตันและผมสามารถถอดออกได้ผมก็จะเลือกที่จะเปลี่ยนมันออกนะครับอย่างสโมกกี้เนี่ยผมตันแล้วผมก็จะเลือกใส่ต้นไม้เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเป็นตัวละครที่หาค่อนข้างยากนะครับ ถามว่าต้นไม้ทำไมถึงหายาก ไอ้ตัวต้นไม้เนี่ย มันเป็นตัวละครสีม่วงใน comp ในทีมเนี้ยตัวเดียวเลยที่คุณไม่สามารถแลกจากใน shop ได้นะ คุณไม่สามารถแลกจากศูนย์การค้าได้นะครับในร้านค้าความฝันเนี่ยไม่มีต้นไม้ให้แลกนะครับแต่ว่าปู่เนี่ยมีให้แลกนะ เพราะงั้นต้นไม้จะเป็นตัวหนึ่งที่แบบเป็นตัว key หลักๆของ comp นี้เลยของทีมนี้ แล้วถ้าคุณไม่มีมันเนี่ยคุณจะเสียใจในภายหลังแน่นอนตอนแรกผมก็ไม่ได้ wishlist มันไว้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีทอรานแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวแสงมืดเราทำแฟตโต้ต่อแท้งเราล้นแล้ว เราจะมานั่งทำทำไมตัวนี้แต่ว่ากลายเป็นว่าตัวนี้เป็นตัวสำคัญในการผ่านด่าน AFK เลยนะครับ เราลองมาดูกันที่ skill ของ
落ち葉の音が。
ตัวต้นไม้เนาะ ตัวต้นไม้เนี่ยคือมันช่วย CC ด้วยนะอย่างเงี้ยเอามัดจะขยายรากของตัวเองออกไปดักศัตรูที่อ่อนแอบนสนามรบก็คือตัวไหนเลือดน้อย มันล็อกขาเลยนะครับในเทพนิยายบวกแล้วก็ในตำนานบวกก็คือได้ HP เพิ่มขึ้นก็คืออึดขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างปู่อาเดน ก็สำคัญเหมือนกันปู่อาเดนต้องมีอาวุธนะครับเพราะว่าอาวุธของปู่เนี่ยจะทำให้อาเดนเนี่ยจะโจมตีศัตรูทั้งหมดในระยะของเมฆความมืดด้วยรากโพพันซึ่งรากโพพันเนี่ยก็จะเป็นการล็อกขานะครับคือเอาง่ายๆว่าทีมเนี้ยมันจะเปิดมาด้วยการที่คุณมีเอรอนที่มีอาวุธย้ำว่าเอรอนต้องมีอาวุธและควรบวก10นะครับเพราะว่าการที่เอรอนมีอาวุธบวก10เนี่ยเอรอนจะเปิดมาด้วยการรวบเลย skill รวบปุ๊บแล้วอีกฝั่งเนี่ยแล้วตัวมอนเนี่ยจะขยับไม่ได้6วิ6วินี่นานมากนะคือ6วิคือแบบมันยืนนิ่งๆอ่ะมอนโดนรวบไปแล้วก็แบบยืนอย่างเงี้ยยืนนิ่งๆเลยนะครับเสร็จแล้ว ปู่ skill ต่อ
おお。
นะครับปู่ skill ต่ออีก ปู่ skill มาต่อปู่ล็อกขาต่อนะครับ นะ ปู่ล็อกขาต่ออีกเสร็จแล้วต้นไม้ช่วยล็อกขาต่ออีกเสร็จแล้ว
落ち葉の音が聞こえるか。
คาโรลิน่าแช่ต่ออีกนะครับแช่แข็งต่อเห็นไหมว่ามันจะเป็นเหมือนกัน มันจะเป็นเหมือนทีมที่เน้นการ chain CC ทำให้แบบมอนมันไม่ได้ขยับอ่ะซึ่งพอมอนไม่ได้ขยับเท่ากับว่ามอนไม่ได้ตีเราคือต้องบอกว่าในด่าน AFK ช่วงหลังๆเนี่ย damage มอนแรงมากๆนะต่อให้ผมเนี่ยผมมีทอรานแบบเลอเลิศบวกเนี่ยทอรานเลอเลิศบวกเนี่ยยังยืนไม่ได้นะครับแบบด่านแบบ900บวก1,000บวกเนี่ยคือทอรานเลอเลิศบวกยังยืนไม่ได้เลยนะครับเพราะงั้นทีมเนี้ยก็คือมอนไม่ได้ตีเราอ่ะคือเปิดมารวบ stun รวบแช่ คือมอนจะไม่ได้ตีส่วนเราทำ damage ใส่มอนฝั่งเดียว ซึ่งมันทำให้ทีมเนี้ยเป็นทีมที่ผ่านด่านได้ยัน end game นะครับคือมอนจะตีแรงแค่ไหนไม่สนเราแค่แช่มอนเรื่อยๆ เรา CC ใส่มอนเรื่อยๆนะครับ ก็ comp นี้หลักๆแล้วสิ่งที่ต้องมีอย่างแรกนะครับผมจะเรียงลำดับความสำคัญน่าจะได้แบบอาจจะแบบเพราะว่าทรัพยากรในการปลดอาวุธบางคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันเนาะบางคนเติมบางคนไม่เติมบางคนไม่ได้เอาเพชรไปกดในร้านก็จะขอผมจะขอแบบ จำไอ้นี่แบบความสำคัญแล้วกันว่าตัวไหนที่ควรต้องมีอาวุธก่อนตัวไหนต้องอัพอาวุธก่อนนะ เริ่มมาที่ตัวแรกนะครับเอรอน
この刃、我が剣の道を行く。
เป็นตัวแรกที่ต้องมีอาวุธใน comp นี้ในทีมนี้ต้องมีอาวุธถ้าเอรอนไม่มีอาวุธเล่นไม่ได้นะครับ เอรอนมีอาวุธแล้วคุณทำอาวุธบวก10ให้เอรอนก่อนเลยนะเพราะว่าการที่คุณได้ stun 6วิตรงเนี้ยสำคัญมากๆมันทำให้เราได้เปรียบในการผ่านด่านเยอะมากๆนะครับเพราะงั้นก็เน้นไปที่เอรอนก่อนนะตัวแรก เสร็จแล้ว
もういいわ。
อาจจะมาต่อที่ปู่นะครับปู่ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ มีอาวุธจะดีมากๆนะครับเพราะว่าถ้าปู่ปลดอาวุธบวก5เนี่ยระยะเอฟเฟกต์ของไม้ตายของอาเดนจะขยายออกเป็น3ช่องเท่ากับว่าการที่อาเดนไล่ไม้ตายปุ๊บเนี่ยมีเมฆออกมาเนี่ยเมฆจะทำ damage กว้างขึ้น พอเมฆทำ damage กว้างขึ้นเท่ากับว่าคุณ stun ได้ระยะกว้างขึ้น คือในบางด่านเนี่ยมอนมันแยกเป็นกลุ่มๆบางด่านแบบมีมอนวิ่งมาตัวเดี่ยวๆบางด่านแบบมอนยืนซ้ายยืนขวาการที่คุณมีอันเนี้ย การที่คุณปลดอาวุธให้อาเดนเนี่ยมันจะช่วยให้ damage มันทั่วถึงนะครับ แล้วก็ที่อาเดนบวก10เนี่ยก็คือระยะเวลาของลากโพพันจะเพิ่มขึ้นเป็น3วิลากโพพันก็คือล็อกขานะครับเพราะงั้นตรงนี้ก็จะช่วยทำให้ CC เพิ่มได้ก็คือหลักๆแล้วนะครับที่ต้องมี2ตัวแรกๆเลย2ตัวแรกที่ต้องปลดอาวุธและบวก10คือเอรอนและอาเดนนะครับเพราะว่าเอรอนปลดอาวุธบวก 10 ได้เพิ่ม6วินาทีส่วนอาเดนปลดอาวุธบวก10ได้เพิ่มอีก3วินาทีนะครับ
この刃。
อันนี้สำคัญคือปลดอาวุธบวก15เนี่ยเฉยๆละเพราะว่ามันได้เพิ่มแค่0.5วินะ อย่างต่ำๆต้องขอบวก10นะครับ ต่อ
落ち葉の音が聞こえ、
มาก็จะเป็นต้นไม้นะครับ
落ち葉の音が。
ถามว่าต้นไม้เนี่ยสำคัญแค่ไหน ต้องบอกว่าต้นไม้เนี่ยอาจจะไม่ได้สำคัญมากความสำคัญเนี่ยก็คือจะลองลงมานะครับแต่ถามว่า
落ち葉の音が聞こえるか。森が語りかけておるぞ。
ถ้าทำแล้วเนี่ยดีไหมสำหรับการปลดอาวุธให้ต้นไม้ อันนี้ดีแน่นอนนะครับซึ่งผมยังปลดไม่ได้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมพลาดนะครับ ผมพลาดไปตรงที่ว่าผมมันไม่ได้ใส่ wishlist ต้นไม้ไว้เว้ยเพราะงั้นคุณอย่าพลาดแบบผมนะครับไปใส่ wishlist ต้นไม้ซะนะ ในช่องในตู้ขาวนะครับ ต่อมาที่คาโรลีน่า
耳が。
เนี่ยการปลดอาวุธเนี่ยก็คือจะเป็นการลด def นะครับการลด def แล้วก็เอาง่ายๆคือการปลดอาวุธของคาโรลีน่าเนี่ยปลดทีหลังได้เพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่ม damage ในช่วงที่ด่านคุณประมาณ800 900เนี่ย damage มันพออยู่แต่ว่าในช่วง late game แล้วเนี่ยในช่วงด่านพันบวกเนี่ยคาโรลีน่าก็ควรปลดอาวุธขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นตัวที่ไม่ต้องรีบปลดแต่ว่าปลดเรื่อยๆได้ตัวนี้นะ ต่อมาที่โลแวนนะครับโลแวนเนี่ยมันจริงๆแล้วโลแวนมีหน้าที่แค่การเพิ่ม
仕入れ出荷収益分析。
mana
あ。
แต่ว่าการปลดอาวุธของโลแวนเนี่ยจะช่วยทำให้ทีมเราอ่ะอึดขึ้นนะครับเพราะว่าโลแวนมันจะแจกยาเยอะขึ้นมันจะ heal เยอะขึ้นมันจะมีเพิ่ม def ให้ด้วย เพราะงั้นโลแวนก็คือเป็นตัวสุดท้ายได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะในช่วงต้นๆอ่ะตัวละครเราอ่ะมันจะไม่ค่อยโดนตีอยู่แล้วถ้าเราปลดอาวุธตามนี้ถูกไหมครับคือเราปลดเอรอนมาเราปลดปู่มามัน stun นานอยู่แล้วเพราะงั้นตัวละครเราพวกตัวอย่างเอรอนอย่างอัลมัสเนี่ยมันไม่ค่อยโดนตีอยู่แล้วในช่วงแรกๆเพราะงั้นโลแวนเนี่ยมาปลดอาวุธทีหลังได้มาอัพอาวุธเพิ่มทีหลังได้นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมให้ไปดูดีกว่าเนาะว่าแบบหน้าตาของทีมเนี่ยมันเป็นแบบคือเวลาสู้มันเป็นประมาณไหนเวลา fight มัน fight ประมาณไหนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับแล้วก็อย่าพลาดแบบผมแล้วกันอย่าพลาดนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เอาต้นไม้ไปใส่ตู้จดหมายขาวนะครับก็อย่าพลาดแบบผมแค่นั้นเลยนะครับไม่งั้นนานมากกว่าจะทำทีมนี้เสร็จนะ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ คิดจะเติมเกมต้องร้านนี้เลยครับ Pay to Win Top Up ครับเพราะว่ามีเกมให้เลือกเติมมากมายแล้วก็ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าอยาก support ผมง่ายๆด้วยการเติมเกมก็แค่กดเข้าไปที่ร้าน Pay to Win Top Up นะครับแล้วก็ กดเลือกเกมที่อยากเติมได้เลย และใส่โค้ด MTRY แค่นี้ ก็ถือว่าได้ support ผมแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ